Match day Neab/Film versus Jimmy/Big.
ยอมแล้วนะพี่แบงค์ลูกเนี้ย
ยิงมา ยิงกลับ
ว้าวว้าวว้าว โอ้ย
ดี
สวยมากโคตรสวยโอ้ สวยจริงเลยจริง เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยเออ
โอ้ยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวดี ไม่ โอ้ยต่อพี่ ครับ ครับ
เอ้ย ฮึบไป ฮึบไป
สู้กันมัน
เอ๊ะ นั่นน่ะ ตวัดไม้โคตรเร็ว นี่แน่ ฮึนี่แน่ เออ เฮ้ย เอาเหมือนกัน ตัดมาเลย นี่แน่ เอ๊ะ
ขอโทษพี่
อะไรครับ
Come on นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเอา
นึกว่าติดเน็ต
เออ
ไหวรั่วเฉย
มาได้ไงอะ
นึกว่าติดเน็ตนะ
รู้แล้วใช่ไหมมันแบบ ทะลุรูหรือเปล่า
มันมีรูนะ
ผมว่ามันมีรูนะ
มีรูนะลงเลย
โอ้ไม้เป็นเทด้วย
โอ้ยเธอครับ เจ็บป่ะใช่ไหม เจ็บเจ็บ อ่า
เฮ้ย
เออ
โอ้
ฉันจะเกือบเต้าเดียวแบบ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
เอกกี้กับสนยุค
สนยุ โอ้ดี
มีฟอร์มไม่ดีตอนเช้า
เฮ้ย มาเนี่ย เฮ้ยดีอีกแล้ว ตรงนี้เลย โอ้
นั่นน่ะ
เห็นชัดๆเลยว่าเด้งดี
เอ้ย
เออ เอาดิ แลดอย่างเดียวไม่มีคน แต่เขาดี
เฮ้ยเอ้ย
จะเอ๋
โอ้
นิ้วกรีดกรายซะด้วย
ไอ้ อะไรอ่ะ
วันสปินนะดิ
ทำไมไม่สวนกลับมา คุณบอกว่าคุณอยากเต็มวงกับผมคุณทำอย่างนี้นะ
มูลบอล
เอสเลย เฮ้ยเอ้ย
เอา จะมาผ่านเดอะวอลผมเหรอ
เบรกผมหน่อย
สี่วันครับ
โทษครับพี่
แล้วตัดออก
มันไม่ลงหรอกคลิปมันโดนอ่ะมันไม่ลงอยู่แล้ว
เท่าไหร่นะครับ
สามห้า
ทุกคนเห็นเรื่องปีต้องลง
ขอเวลาหน่อยนะ ยัว ยัว
โอ้ยเหี้ย โทษครับ
เบรกผมหน่อยสิ
เบรกหน่อยสิ
อยู่อยู่ ว้า โอ้ยก็จาน
น้ำตาลหมด
เติมด่วน มา เบรกหน่อย ไม่เป็นไรครับ เอาอยู่
เบรกผมหน่อยสิ โอ้ย กองว่าไง
ลงเลยครับลงเนาะ
ลงบ้างเนี่ย
ไง โอ้โหนี่เดียวครับ โอ้ย
นี่แหละ
ตรงนี้แหละ
ข้ามไปก่อน
อือ เอาเลย
มาแชมป์เยอะ
โอ้ย ว่าแต่จะแค้น คิดไม่ดี นี่
ใช่ ใช่
สงสารเหรอ
มี อ๋อไม่มี
ไม่ทันพี่ มาแล้ว โอเคขอบคุณครับ วางงานสองคู่เขาอ่ะ
ไอ้ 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 ไอ้
Made for rallies, not trophies.